ห้องเรียนครูมนอนุบาลสามทับสอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่ปอในกิจกรรมคำคล้องจองหน่วยการละเล่นไทย เดี๋ยวครูพี่ปอก็จะมีภาพมาให้เด็กๆช่วยกันสังเกตอีกแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าการละเล่นนี้เป็นการละเล่นอะไรคะ มีการขึ้นไปยืนอยู่บนไม้สองข้าง ในการละเล่นนี้นะคะ เขาต้องใช้การทรงตัวค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าการละเล่นนี้เป็นการละเล่นอะไรคะ เด็กๆคุ้นเคยกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ การละเล่นนี้คือการละเล่น ไม้โยกเยกค่ะเด็กๆ หรือว่าไม้โถกเถกนะคะ และเดี๋ยวครูพี่ปอก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ ในรอบแรกนะคะ ครูพี่ปอจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
คำคล้องจอง การละเล่นไม้โยกเยก แต่งโดยปนัดดา ศรียกเฮ้ง ไม้ไผ่ยาวสองอันทำของเล่น แปลงให้เป็นไม้โยกเยกเดินทรงตัว ลองฝึกเดินยกเท้าอย่ามัวกลัว ได้ทรงตัวแสนสนุกยิ้มกว้างเลย และในรอบต่อไปเด็กๆอ่านตามครูพี่ปอทีละวรรคนะคะ คำคล้องจองการละเล่นไม้โยกเยก ไม้ไผ่ยาวสองอันทำของเล่น แปลงให้เป็นไม้โยกเยกเดินทรงตัว ลองฝึกเดินยกเท้าอย่ามัวกลัว ได้ทรงตัวแสนสนุกยิ้มกว้างเลย
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในตัวพยัญชนะต้นใดเด็กๆตอบครูพี่ปอได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในตัวพยัญชนะต้นยอยักษ์ค่ะ เด็กๆออกเสียงตามครูพี่ปอค่ะ ยอยักษ์
และคำศัพท์ที่มีตัวพยัญชนะต้นยอยักษ์จากคำคล้องจองนะคะ ก็จะมีคำว่า ยอ ยาว เด็กๆออกเสียงตามครูพี่ปอค่ะ ยอ ยาว ยอ ยก ยอ ยก และยอ ยิ้ม เด็กๆออกเสียงตามเลยค่ะ ยอ ยิ้ม ยอ โยกเยก เด็กๆออกเสียงตามค่ะ ยอ โยกเยก และคำศัพท์ที่มีตัวพยัญชนะต้นยอยักษ์ที่เด็กๆจะเจอบ่อยนะคะ ก็จะมีคำว่า ยอ ยา ยอ ยา ยอ ยาย และยอ ยุงค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้พยัญชนะต้นยอยักษ์กันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมที่คุณครูพี่ปอแจกไปนะคะ ในกิจกรรมแรกคือกิจกรรมสนุกไปกับลูก
ในกิจกรรมนี้ให้เด็กๆกากบาททับพยัญชนะยอยักษ์ที่เขียนผิดนะคะ และในตอนที่สองให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประค่ะ จะมีคำว่า ยา ยาย ยุง เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยค่ะ และกิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมคุยกับลูกค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองเป็นผู้จดบันทึกและสนทนากับเด็กๆค่ะ ในข้อแรกให้ผู้ปกครองถามเด็กๆว่าเด็กๆรู้จักคำใดบ้างที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะต้นยอยักษ์ค่ะ และข้อที่สองค่ะ ให้เด็กๆชี้บอกพยัญชนะจากคำศัพท์ต่างๆนะคะ อย่างน้อยสิบตัว คือให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ตัวอักษรที่อยู่ในสมุดเล่มเล็ก และบอกว่าเป็นตัวอะไรค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมของครูพี่ปอก็มีเพียงแค่นี้ค่ะครูพี่ปอขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจในการเรียนรู้และขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำแก่เด็กๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ